สำหรับคลิปนี้นะคะแพรจะพาทุกท่านนะคะย้อนยุคไปชมวิวัฒนาการนะคะของแหวนหมั้นในแต่ละยุคนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยว่ามีวิวัฒนาการเป็นมายังไงบ้างนะคะแล้วก็แบบแหวนแบบไหนนะคะที่ยุคสมัยนั้นเนี่ยฮิตติดลมบนนะคะวันนี้ห้ามพลาดทีเดียวค่ะ หนึ่งค่ะแหวนยุคโบราณนะคะสำหรับแหวน ยุคโบราณเนี่ยจะถูกค้นพบในหลุมฝังศพของชาวอียิปต์โบราณนะคะโดยแหวนนะคะจะมีลักษณะเป็นโลหะพันรอบสามนิ้วของมือซ้ายค่ะโดยจะมีความเชื่อว่าตรงจุดนี้นะคะก็คือจุดเชื่อมต่อโดยตรงกับหลอดเลือดดำสู่หัวใจของคนเรานั่นเองค่ะ สองค่ะก็คือแหวนยุคกลางนะคะนักประวัติศาสตร์มีความเชื่อกันว่าในยุคนี้มีการให้แหวนเพชรในการมั่นหมายกันแล้วนะคะทุกท่าน โดยเกิดขึ้นเมื่อแม็กซิมิเลียนนะคะในยุคแห่งออสเตรียเนี่ยได้ให้แหวนเพชรตัวเรือนทองคำซึ่งมีอักษรรูปตัว เอ็ม ฝังอยู่ในเพชรนะคะให้แก่แมรี่แห่ง บอกันดีนะคะคนรักของเขานั่นเองค่ะสามนะคะก็คือแหวนในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะอ้างอิงมาว่าแหวนในยุคคศนี้นะคะก็คือเป็นแหวนหมั้นที่ได้รับความนิยมมาจากบทละครของเชคสเปียร์นะคะ และในศตวรรษที่สิบแปดนะคะคู่รักชาวยุโรปนะคะมักจะแลกเปลี่ยนแหวนที่เรียกกันว่าโพซี่นะคะซึ่งมีลักษณะเป็นแหวนทองสลักข้างในนะคะแล้วก็เป็นตัวอักษรด้วยนะคะเช่นบทกวีหรือข้อความและในบางคู่นะคะก็อาจจะเปลี่ยนจากแหวนทองนะคะมาเป็นแหวนเงิน ได้เช่นกันค่ะ สี่นะคะก็คือแหวนในยุคปีคศหนึ่งพันแปดร้อยนะคะในยุคนี้เนี่ยถือเป็นยุควิกตอเรียของประเทศอังกฤษเลยนะคะ และก็มีความโรแมนติกมากๆเลยค่ะสาเหตุเพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียกับสามีนะคะมีความรักต่อกันอย่างสุดซึ้งนะคะซึ่งในยุคนั้นเนี่ยน้อยนักนะคะที่เราจะเห็นเพราะว่าการแต่งงานในราชวงศ์เนี่ยมักจะถูกจัดขึ้นเพื่อทางการทูตหรือทางเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่นะคะสำหรับแหวนหมั้นของพระราชินีวิกตอเรียนะคะจึงมีลวดลายแปลกตาอีกทั้งยังมีความโรแมนติกซ่อนอยู่ในตัวแหวนนะคะไม่ อาทิเช่นเป็นทรงหัวใจคันธนูดอกไม้นะคะหรือแม้กระทั่งรูปงูนะซึ่งรูปงูนั้นนะคะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักอันชั่วนิรันดร์นะคะแหวนในยุคนี้นะคะจึงกลายเป็นแบบบางส่วนของแหวนหมั้นในยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ ห้านะคะก็คือแหวนในยุคต้นศตวรรษที่ยี่สิบนะคะโดยแหวนในยุคนี้นะคะก็จะมีความสวยโดดเด่นและและก็มีความหรูหรานะคะโดยจะเป็นแหวนเพชรตัวเรือนที่ฉลุลายลูกไม้นะคะและก็ยังทำ มาจากตัวเรือนแพลทินัมและทองขาวอีกด้วยค่ะ หกค่ะก็คือแหวนในยุคปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะโดยแหวนในยุคนี้เนี่ยจะมีการออกแบบนะคะโดยใช้รูปทรงเรขาคณิตนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความงาม ที่เป็นศิลปะแบบ Art Deco นะคะ ซึ่งเป็นศิลปะการออกแบบและตกแต่งภายในที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ โดยศิลปะชนิดนี้นะคะ มีการใช้สีที่สว่างสดใสนะคะ ลาย เส้นอ่อนช้อย และก็มีรูปทรงเรขาคณิตนะคะ ซึ่งทำให้เห็นว่าในยุคนี้เนี่ยมีความหรูหราและสไตล์ที่ทันสมัยนะคะ ซึ่งตัวแหวนจะมีการนำอัญมณีที่หลากหลายมาใช้มากขึ้นนะคะ เช่นไพลินและก็ทับทิมนะคะ เจ็ดค่ะแหวนในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะคะ ยุคนี้ถือเป็นยุคในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะคะ แหวนส่วนใหญ่นะคะจะออกแบบให้มีความใหญ่และก็หนาขึ้นนะคะ ลวดลายส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่โค้งเหมือน ริบบิ้นและดอกไม้นะคะ เนื่องจากแพลทินัมในยุคศึกสงครามนั้นหายากนะคะ คนส่วนใหญ่จึงเลือกทองคำมาใช้แทนนะคะ และก็เพชร ถึงแม้จะเป็นอัญมณีที่คู่ควรกับแหวนนะคะ แต่ว่าในยุคนี้เนี่ยได้มีการสังเคราะห์ทับทิมและไพลินมาใช้แทนนะคะ เพราะว่าเพชรมีความหายากแล้วก็มีราคาแพงนั่นเองนะคะ แปด นะคะ แหวนในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ และในยุคนี้นะคะ แหวนที่มาแรงสุดๆนะคะ ก็คือแหวนที่ได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มาจากออเดรย์ เฮปเบิร์นนะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดังชาวอังกฤษนะคะ ซึ่งสามีของเธอเนี่ยได้มอบแหวนที่มีตัวเรือนทำมาจากโลหะที่ต่างชนิดกันนะคะ และก็ยังมีเพชรเม็ดเล็กๆล้อมรอบนะคะ ซึ่งเป็นการสร้างเสน่ห์นะคะ ก็และก็เป็นแบบแหวนที่ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ และเก้านะคะก็คือแหวนในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะสำหรับปีนี้นะคะก็ต้องยกให้เจ้าแม่เครื่องเพชรและอัญมณีอย่างเอลิซาเบธเทเลอร์เลยนะคะ ซึ่ง สามีของเธอนะคะริชาร์ดเบอร์ตันนะคะได้มอบให้นะคะ ซึ่งเป็นแหวนมรกตที่มีขนาดใหญ่ถึง สามสิบสาม กะรัตเลยนะคะ และแหวนวงนี้นะคะ ก็ยังติดอันดับแหวนที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ และก็อันดับ สิบ นะคะ ก็คือแหวนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะ แหวนเพชรทรง Princess Cut นะคะ หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็จะเป็น ดีไซน์ที่ได้รับความนิยมในยุคนี้เลยนะคะ เพราะว่าในยุคนี้นะคะ ผู้คนจะนิยมนำเพชรดีไซน์นี้นะคะ มาเป็นแหวนหมั้นมากค่ะ เพราะมีความเรียบง่ายและหรูหรานะคะ ซึ่งมีความนิยมนะคะ ที่จะนำมาใช้เป็นแหวนหมั้นนะคะ ทั้งในสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเลยค่ะ สิบเอ็ด ค่ะ แหวนในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ สำหรับในยุค ทศวรรษนี้นะคะ ต้องยกให้แหวนแซฟไฟร์รูปไข่ล้อมเพชรของเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ เป็นแหวนที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะคะ เนื่องจากมีความหรูหรานะคะ และสวยเลอค่านะคะ เพราะการอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าฟ้าชายชาลและเจ้าหญิงไดอาน่านั้นนะคะ ได้สร้างความปลื้มปิติให้กับประชาชนชาวอังกฤษเป็นอย่างมากนะคะ ส่งผลให้แหวนหมั้นแบบนี้นะคะ ได้รับความนิยมตามมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ สิบสอง ค่ะ แหวนในยุคปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงปัจจุบันนะคะ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีต่างๆนะคะ หลากหลายเข้ามานะคะ จึงส่งผลให้แหวนในยุคนี้เนี่ยมีมากมายหลายแบบเลยนะคะ แต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ คือแหวนทรงกลมแบบเรียบ หรือที่เราเรียกกันว่าแหวนเม็ดเดียวนะคะ ซึ่งถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากในยุคนี้นะคะ เนื่องจากมีความหรูหราและก็มีราคาแพงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแหวนหมั้นในแต่ละยุคสุดแอนทีคที่วันนี้แพรวได้นำมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบแหวนในยุคสมัยไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อยากจะรู้ว่ามีใครชอบเหมือนแพรวบ้างนะคะสำหรับวันนี้แพรวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ